ตอนที่ 1480 เมื่อตัดผ่านเขตแดนอนันตกาลไปได้อย่างแท้จริงแล้ว มันก็ทำให้เขาอยู่ในสภาวะที่ไม่มีวันดับสูญและไม่ได้รับผลกระทบทางกาลเวลาอีกต่อไป ซึ่งแม้ว่าตัวเขาจะเป็นคนที่มีจิตใจแน่วแน่เอง ก็ยังเกิดความรู้สึกตื่นเต้นขึ้นมาไม่น้อย เพราะถึงอย่างไรตอนนี้ เขาก็ได้ก้าวข้ามมายังเขตแดนแห่งการมีชีวิตอันเป็นนิรันดร์แล้ว ในที่สุดก็อยู่ในเขตแดนอนันตกาลสักทีจระเข้เบญจธาตุได้แต่ส่งเสียงออกมา พร้อมทั้งทำการสำรวจร่างกายของหลินเทียนพลางหันมองไปยังเจดีย์ราชันอมตะ แล้วพูดออกมาด้วยดวงตาที่ส่องประกายว่า ดูเหมือนว่าพลังอำนาจของมันจะเพิ่มมากขึ้นอีกแล้วสินะ เป็นเพราะว่าอาวุธนี้มันคืออาวุธวิญญาณของเขา ซึ่งหลังจากที่เขาและมันได้แบกรับทันสอนมาด้วยกัน ก็ทำให้กลิ่นไอโกลาหลที่รายล้อมรอบมันอยู่ยิ่งเข้มข้นขึ้นไปอีก แถมยังมีประกายสายฟ้าโลดแล่นอยู่รอบทิศทาง จึงได้สร้างแรงกดดันที่ไม่ธรรมดาเป็นอย่างมาก แม้ว่ามันจะเป็นเพียงแค่อาวุธอนันตกาลตอนต้น แต่มันก็สามารถต่อกรกับอาวุธนิรันดร์แท้จริงได้อย่างสบายๆ หลินเทียนได้ตอบกลับไปด้วยรอยยิ้ม มันเป็นอาวุธที่สร้างขึ้นมาจากคริสตัลโกลาหลบรรพกาลและผ่านการขัดเกลาและหล่อหลอมจากทัณฑ์สวรรค์และรวมถึงพลังแห่งความเชื่ออีกหลายต่อหลายครั้ง ซึ่งทำให้มันกลายเป็นอาวุธที่ไร้เทียมทานเลยก็ว่าได้ หลังจากที่พูดจบแล้ว เขาก็ได้หันมองออกไป พร้อมทั้งเก็บเอาเจดีย์ราชันอมตะกลับไป และเดินทางออกไปจากสถานที่แห่งนี้ มันเป็นเพราะหลังจากที่เขาก้าวข้ามทัณฑ์สวรรค์ไปแล้ว มันก็ไม่มีความจำเป็นอะไร ที่เขาจะต้องอยู่ที่นี่อีกต่อไป ไม่นาน พวกเขาก็พากันเดินทางออกไปจากสถานที่แห่งนี้ และได้พบเข้ากับขุนเขาขนาดใหญ่ที่อยู่ตรงหน้า หาสถานที่ปลอดภัย แล้วฝังร่างของนิรันดร์แท้จริงคนนั้นกัน หลินเทียนได้พูดออกมา เป็นเพราะว่าตอนนี้พวกเขาล้วนแล้วแต่อยู่ในเขตแดนอนันตกาลกันทั้งหมดแล้ว แถมด้วยระดับพลังของพวกเขายังเรียกได้ว่ายืนหนึ่งภายใต้เขตแดนนี้ จึงไม่มีความจำเป็นต้องอาศัยร่างของนิรันดร์แท้จริงอีกต่อไป ดังนั้นจึงคิดฝังร่างนั้นเอาไว้ เพราะถึงอย่างไรอีกฝ่ายก็ช่วยเหลือพวกเขามามากมาย จึงทำให้เขาทิ้งเอาไว้เฉยๆไม่ได้ เพราะมันจะดูไม่มีคุณธรรมเอาเสียเลย จระเข้เบญจธาตุได้พยักหน้าของมัน พร้อมทั้งพากันค้นหาสถานที่เหมาะๆก่อนที่พวกเขาจะเริ่มพากันขุด แล้วฝังศพของร่างนิรันดร์แท้จริงลงไป ก่อนที่จะสลักป้ายหลุมศพเอาไว้ แต่เป็นเพราะพวกเขาไม่รู้ว่าอีกฝ่ายมีชื่อว่าอะไร ดังนั้นจึงได้สลักเอาไว้ว่า สุสานแห่งนิรันดร์ไร้ชื่อ หลังจากนั้นพวกเขาก็ได้ทำความเคารพเล็กน้อย และหันหลังเดินจากไป หลังจากนั้นไม่นาน พวกเขาก็พากันก้าวเดินออกไป ผ่านภูเขามากมาย ก่อนจะไปถึงถนนที่เต็มไปด้วยผู้คนมากมาย ซึ่งกำลังสนทนากัน นานมาแล้วที่ไม่มีใครกล้ากระตุกหนวดของราชัน แต่ไม่คิดเลยว่าซ่งหวางจะถูกสังหารลง แถมยังถูกช่วงชิงเอาแร่ดาราทั้งหมดไปด้วย ซึ่งทำให้ทางราชวงศ์ออกประกาศจับ พร้อมทั้งตั้งรางวัลสำหรับคนที่มีเบาะแสของอีกฝ่าย ประกาศจับงั้นหรือ ได้ยินมาว่าอีกฝ่ายควบคุมร่างของนิรันดร์แท้จริงเอาไว้ด้วยดวงวิญญาณ โดยที่ไม่มีใครเคยเห็นร่างจริงของเขาด้วยซ้ำ แล้วจะไปประกาศจับได้ยังไงกัน แล้วจะหาเบาะแสของอีกฝ่ายได้อย่างไร เพราะขนาดหน้าตาก็ยังไม่รู้จักเลยด้วยซ้ำ รู้แล้ว หนึ่งในผู้คนได้ส่งเสียงออกมา ได้ยินมาว่ามีคนเห็นตอนที่ซ่งหวาพยายามเชื้อเชิญคนคนหนึ่งเข้าร่วมกับทางราชวงศ์ของตน ทว่าอีกฝ่ายไม่ตอบตกลง จึงทำให้สีหน้าของคนรับใช้ซ่งหวาพลันเย็นชาเป็นอย่างมาก ซึ่งแน่นอนว่าอีกฝ่ายไม่พอใจมากๆ หลังจากนั้นไม่นานก็ได้พบกับศพของข้ารับใช้คนนั้น พร้อมๆกับตัวอักษรที่ว่า แค่เพียงไม่ยอมเข้าร่วม ถึงกับต้องส่งคนมาฆ่า นี่จึงทำให้ราชวงศ์คิดว่าคนที่ควบคุมร่างของนิรันดร์แท้จริงนั้น จะต้องเป็นชายหนุ่มคนนั้นอย่างแน่ๆ หมายความว่าเป็นเพราะเขาปฏิเสธที่จะเข้าร่วม จึงทำให้ซ่งหวางเกิดความไม่พอใจ แล้วส่งคนออกไปสังหารชายคนนั้น แต่กลับล้มเหลว ซึ่งมันไม่ใช่เพียงแค่นั้น เพราะทำให้ชายหนุ่มคนนั้นเกิดความไม่พอใจ ดังนั้นจึงควบคุมร่างของนิรันดร์แท้จริง ไปสังหารซ่งหวาง แล้วช่วงชิงเอาแร่นิรันดร์ทั้งหมดไป เหมือนว่าจะเป็นแบบนั้นนะ นี่มันเป็นเพียงแค่การคาดการณ์ไม่ใช่หรือไง จากที่ฟังมา มันไม่เหมือนการคาดการณ์แต่เป็นความจริง เนื่องจากมีเพียงตอนที่ได้พบกับชายหนุ่มคนนั้นเท่านั้น ที่ทำให้พวกเขาไม่พอใจ และทำให้ซ่งหวางเสียหน้า ซึ่งหากว่ารวมเรื่องพวกนี้เข้าด้วยกันแล้ว เบาะแสที่ได้มาจากศพข้ารับใช้ก็ดูจะสมเหตุสมผล นี่ก็จริงแฮะ อีกคนได้พยักหน้าพร้อมๆกับพูดต่อว่า หากว่าเป็นเช่นนั้นจริงๆ แล้วซ่งหวางก็คงได้แต่โทษตัวเองแล้วล่ะ แต่ที่ทางราชวงศ์นั้นถึงขั้นป่าวประกาศค่าหัวออกไปแบบนี้เลยงั้นหรือ แล้วยังไงล่ะ คิดว่าทางราชวงศ์จะสนใจหรือไง ว่ามันเป็นความผิดของใคร พวกเขาสนใจเพียงแค่เรื่องที่มีคนฆ่าคนของพวกเขาเท่านั้น เพราะนี่มันเป็นการหยามเกียรติของพวกเขา แถมยังเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับแร่ดาราจำนวนมากจนน่ากลัว ถึงขั้นที่เรียกได้ว่าเป็นสมบัติ ดังนั้นการที่อีกฝ่ายตั้งค่าหัว มันก็เป็นการล้างแค้นให้กับซ่งหวาง และที่สำคัญที่สุดคือ การชิงเอาแร่ดาราเหล่านั้นกลับมา ถึงขั้นที่ว่าขนาดบรรพบุรุษของพวกเขาก็ยังต้องออกมาจัดการด้วยตัวเอง ว่าไงนะ เพื่อคนคนเดียวถึงขั้นทำให้ตัวตนระดับนิรันดร์แท้จริง ออกมาจัดการด้วยตัวเองงั้นหรือ ได้ยินมาว่าอย่างนั้นนะ นี่ถึงขั้นที่ขนาดเขตแดนนิรันดร์แท้จริงยังต้องออกลงด้วยตัวเองแบบนี้เลยงั้นหรือ ทำยังไงได้ ก็ชายคนนั้นถือครองร่างของนิรันดร์แท้จริง ดังนั้นจึงได้ชื่อว่าไร้เทียมทานภายใต้เขตแดนนั้น แล้วมีเพียงแค่นิรันดร์แท้จริงเท่านั้นที่สามารถจัดการได้ เหล่าผู้เชี่ยวชาญทั้งหลายได้แต่พากันส่งเสียงสนทนาออกมาด้วยสีหน้าที่แตกต่างกันออกไป หลินเทียนและคนอื่นๆเองก็ได้ยินบทสนทนานั้นเป็นอย่างดี จึงทำให้ดวงตาของเขาหลิ่งลงเล็กน้อย พวกมันฉลาดจริงๆเลยนะ ที่เอาเบาะแสทั้งหมดมารวมเข้าด้วยกัน และสรุปว่าเจ้าเป็นคนฆ่าซ่งหวาง แบบนี้นี่มันจระเข้เบญจธาตุได้แต่แสดงสีหน้าประหลาดใจออกมาไม่น้อย ถึงขั้นที่ปกครองจักรวาลได้ ก็ต้องไม่ใช่พวกโง่อยู่แล้ว หลินเทียนได้กล่าวตอบออกไป อีกอย่างหากว่าพวกมันรวมเบาะแสทั้งหมดเข้าด้วยกัน ก็ไม่ใช่เรื่องยากที่จะคาดเดาอะไร จระเข้เบญจธาตุได้พยักหน้าของมัน ก่อนจะพูดว่าก็จริง หลังจากนั้นมันก็ได้ถามต่อว่า แล้วจะยังไงกันดี หากว่าถูกพวกมันพบเข้า มีหวังต่อให้มียาเสริมพลัง ก็ต่างชั้นกันอยู่ดี มันได้แต่หันมองไปทางหลินเทียนพลางพูดต่อว่า ลืมไปว่าเจ้าเป็นถึงกายราชันที่แข็งแกร่งที่สุด แถมยังแบกรับทันสวรรค์มาแล้วมากมาย จึงได้มีสภาพร่างกายที่ต่างไปจากข้าและเจ้าหนูนี่ ดังนั้นด้วยระดับพลังของเจ้าที่กินยาเสริมพลัง10 เท่า แล้วมันจะสามารถต่อกรกับนิรันดร์แท้จริงได้หรือไม่ นี่ทำให้แม้แต่เสี่ยวไต้ซูเองก็ได้แต่หันมองมาทางเขาด้วยความสงสัยเช่นเดียวกัน หลินเทียนได้ส่ายศีรษะของเขา พร้อมกับพูดขึ้นมาว่า เอาชนะไม่ได้ เพราะความต่างชั้นของข้ากับเขตแดนนิรันดร์แท้จริง มันไม่ใช่แค่10 เท่าเท่านั้น ดังนั้นหากว่าต้องการที่จะ ระหว่างที่พูดอยู่นั้นคำพูดของเขาก็ได้หยุดลง พร้อมทั้งหันมองออกไปทางตะวันออกเฉียงใต้ของสถานที่แห่งนี้ด้วยสีหน้าที่ประหลาดใจ ว่าไงงั้นหรือ เมื่อเห็นสีหน้าของหลินเทียนแล้ว ทั้งสองก็อดแสดงสีหน้าประหลาดใจออกมาไม่ได้ เสียงพิณนั่นมันพิเศษมาก หลินเทียนได้พูดออกมา ขณะที่เขามีสายตาที่ทอดยาวออกไป อะไร เสียงอะไร เสียงอะไรงั้นหรือจระเข้เบญจธาตุได้แต่แสดงสีหน้าสงสัยออกมา ก่อนจะหันมาออกไป พร้อมกับอุทานออกมาว่า ได้ยินแล้ว ดวงตาของมันได้เปล่งประกายออกมา พร้อมกับพูดต่อว่า นี่มันไม่ธรรมดาเลยจริงๆ เสี่ยวไต้ซูก็ได้มองออกไป พร้อมทั้งตอบรับด้วยเสียงของเด็กน้อย เพราะมันเองก็ได้ยินเสียงแบบเดียวกัน งั้นก็ไปตรวจสอบกันเถอะ หลินเทียนได้พูดออกมา เป็นเพราะว่ามันเป็นเสียงที่อ่อนโยน และก็เบาบางเป็นอย่างมาก แต่กลับอาจได้ไปด้วยกลิ่นอายที่พิเศษ ถึงขั้นทำให้ดวงวิญญาณของพวกเขาเกิดการสั่นไหวไม่น้อย นี่จึงทำให้พวกเขาพากันเหาะออกไปกว่า2 ชั่วโมง ก่อนจะไปถึงหมู่บ้านธรรมดาธรรมดาแห่งหนึ่ง พร้อมกับได้ยินเสียงพิณที่ชัดเจนมากขึ้น